พระองค์จะทรงให้บททดสอบกับเขา ให้เขาเนี่ยได้หันกลับมาสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์และเป็นบ่าวที่ดีเหมือนเดิม ในหัวใจของผู้ศรัทธาการที่เราอยู่บนความสะดวกสบาย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบ เพราะมีคนจำนวนไม่น้อย ในยามที่ยากลำบากเขาเป็นคนดีของอัลลอฮ์ในยามที่เขามีริสกีที่กว้างขวาง มีเงินทองมากมาย หรือมีตำแหน่งมีอำนาจเขาเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง และเมื่อเขาเปลี่ยน และอัลลอฮ์นั้นยังทรงรักและเมตตาเขา พระองค์จะทรงให้บททดสอบกับเขา ให้เขาเนี่ยได้หันกลับมาสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์และเป็นบ่าวที่ดีเหมือนเดิม ดังนั้นผมและพี่น้องเนี่ยเราทั้งหมดเนี่ยก็ต่างผ่านช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ช่วงเวลาที่ถูกคนห้อมล้อม ใช้เงินสะดวกสบายทำให้เราเองอาจจะหลงประเด็นไปก็ได้ว่านี่คือดุนยาเอาตัวเองไม่อยู่คุมตัวเองไม่ได้ กลายเป็นคนหนึ่งที่คล้อยตามต่ออารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จมอยู่กับความไม่มีความสุขทั้งทั้งที่ทุกอย่างมันดูดี คิดอะไรก็เหมือนดีดนิ้วแล้วได้ แต่ว่ากลับไม่สามารถสัมผัสกับความสุขในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้เลย ดังนั้นอัลลอฮ์จึงทรงประทานความเมตตามอบบททดสอบให้กับเรา ให้เราได้เกิดการเรียนรู้ว่าเมื่อเราหลงลืมตัวอัลลอฮ์ก็ทรงได้เตือนเราสะกิดเราด้วยความยากลำบากต่างๆ